สวัสดีค่ะ เล่าข่าว แบบภาษีในช่อง ศรีทนได้นครพนมนะคะเกาะติดสถานการณ์ บ้านกกอกคดีน้องชมพู่นะคะ เกาะติดสถานการณ์ลุงพลนะคะว่าเป็นแบบไหนข่าวดังมาแรงนะคะ หลายหลายคนหลายๆ FC ก็จะชอบถามไปในเพจชอบถามไปใน ยูทูบเบอร์นะคะ ทุกช่องเลย จะได้รื้อไหมจะได้ทุบไหมพญานาค ผิดไหม แล้วจะเป็นแบบไหน ไปฟังกันยาวๆค่ะ ไปฟังกันยาวๆ สวัสดีค่ะเล่าข่าวแบบภาษีในช่องศรีทนได้นครพนมนะคะมา ฟังกันยาวๆนะคะไอ้นี่เป็นความคิด ส่วนตัวนะคะไม่ได้คิดอวยแล้วก็ไม่ได้เป็น FC ของลุงพลหรือว่าของใครๆทั้งสิ้นนะคะ ถ้า เกิดว่าการสร้างพญานาคไม่ได้ผิด หมายถึงว่าไม่ได้ผิดกฎหมายในการรุก ป่าสงวนหรือไม่ได้ผิด ในการสร้างบนไหล่ทางนะคะบนไหล่ทางก็จะยาวยืดยาวออกไปกี่เมตรกี่เมตรก็ว่าไปนะคะมันไม่ใช่ว่าข้างถนนแล้วแบบสร้างได้อะไรประมาณนั้นมันก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าการจราจร ของเขามันก็มีอยู่นะคะของกรมทางหลวงอันนี้อีกแบบหนึ่งไอ้นู่นก็ช่าง มันเป็นส่วนของทางราชการที่เขาจะเรื่องที่เรา มาวิเคราะห์กันเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะไม่อยากคอมเมนต์หลายๆคนก็อาจจะไม่ชอบที่ป้าศรีออกมาพูดแบบนี้หลายๆคนก็อาจจะ เป็น FC ของลุงพลป้าแตน แต่รู้จักกับช่องศรีทนได้หลายๆคนอาจจะว่า แล้วมันเรื่องอะไรของเธอที่เอามาพูดแล้วมันเรื่องอะไรของเขาขอโทษนะคะนี่เป็นคอนเทนต์ค่ะนี่เป็นคอนเทนต์ ศรีทนได้นครพนมนะคะ ป้าศรีก็เลยเอาออก มาพูดมาเล่าแบบนี้ นะคะ พี่น้องลองคิดดู เงินโอนเป็นล้านล้าน ถามว่าสร้างพญานาคเสร็จไหมเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ตามปกติ แล้ว ลุงพลยังไม่เสร็จนะคะ ในคดีเรื่องพญานาคยังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่เสร็จแต่จะขอเอาออกมาพูดก่อนว่า ถ้าสมมติว่าเสร็จแล้วพญานาคไม่ได้ทุบ ลุงพลบอกว่า จะมอบ ให้กับ ส่วนกลางของจังหวัดมุกดาหารเพื่อที่จะเป็นแลนด์มาร์คสถานที่ท่องเที่ยวแล้วชาวกกอกก็จะได้มีรายได้ไม่ว่าชาวกกอกหรือว่าประชาชนแถวๆนั้นแหละนะคะ ใครใครขายขายใครใครดูดูนะคะใครแค่เที่ยวเที่ยว มันก็ดีนะคะมันก็เป็นผลดี แต่อยู่ๆสมัยก่อนลุงพลก็ไม่ได้พูดนะคะแกก็จะคิดว่ามันง่ายไงมันไม่ง่ายค่ะ เพราะสร้างใหญ่โตมโหฬารขนาดนั้นจะสร้างเป็นแลนด์มาร์คแล้วอะไรจะเกิดขึ้นนะคะในแลนด์มาร์คก็จะมีการเซ่นไหว้ ในการเซ่นไหว้ก็จะมีการ ขายพวงมาลัย ขายช่อดอกไม้ ขายเครื่องเซ่น ถูกต้องไหมคะ แล้วใครจะเป็นคนทำแล้วเงินจะไปเข้าใคร ถ้าสมมุติว่าลุงพลทำเองนะคะพูดถึงว่าถ้าสมมุติว่าแกทำเองเนี่ยแกถ้าไม่ได้โดนคดีแกก็จะไม่มอบให้ จังหวัดมุกดาหารหรอกลองเชื่อเพราะยังไม่ได้พูดเพิ่งมาพูดนี่ว่าจะมอบให้กับส่วนกลาง นะคะเรื่องพวงมาลัยผ่านไป เอาผ่านมาอีก มีพวงมาลัยเสร็จแล้วนางรำล่ะคะ นางรำก็จะต้องมีรายได้และก็ต้องไปจ้างนางรำอีกเหมือนที่มีอยู่ณตอนนี้ก็มีรายได้ใช่มีรายได้แล้วมาทำมาหากินในนั้น ในรานนะในรานพญานาค นางรำก็ต้อง มีส่วนแบ่งบ้างไหมคะ หรือใครจะไปรำก็รำได้อะไรแบบอย่างนี้ หรือ มันก็เยอะแยะไปหมดสิถ้าไม่ได้จัดสรรไม่ได้จัดระเบียบ อันที่สองผ่านไปแล้วนะคะ สองอย่างผ่านไปแล้วยังไม่เท่าไหร่ มาอีกค่ะเรื่องเด่นเลย เรื่องเงินค่ะ มีลานพญานาค มีที่ศักดิ์สิทธิ์มีที่กราบไหว้ของประชาชนทำเป็นแลนด์มาร์คแล้วนี่คะ มันย่อมมีใช่ไหม ร้านรวงต่างๆเป็นของปกติคุณก็ต้องจัดสรรจัดระเบียบ ไอ้นั่นไม่ต้องไปยุ่งร้านรวง แต่ยังไงก็ต้องจัดนะคะต้องจัดระเบียบไม่ใช่ว่าเอาร้านอาหารมาตั้งแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะปล่อยน้ำเสียอะไรแบบนี้ถ้าสมมุติว่าเกิดมีคนเยอะๆคุณก็ต้องจัดแจงกฎระเบียบใช่ไหมคะร้านขายเสื้อผ้าร้านขายกาแฟร้านขายอาหาร ร้านขายเครื่อง จักสานร้านขายของแห้งร้านขายของเปียกก็ว่าไป ร้านขายของสดร้านอะไรแบบนี้ก็ต้องจัดระเบียบนะคะส่วนร้านรวงนะคะผ่านไปแล้วนะคะ3ปัญหามันจะมีค่ะมีทุกที่ มีทุกที่ที่เป็น ส่วนไม่ว่าส่วนราชการส่วนเอกชน สถานที่ท่องเที่ยวมีหมดค่ะมีหมด นะคะวัดยังมีเลยค่ะแล้ว เงินบริจาคล่ะคะ ตู้บริจาคมันต้องมีใช่ไหมคะ โอ้โห พญานาคปู่ปาริจิตใหญ่ ยาวสูงขนาดนั้นจะไม่มีเงินบริจาคเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้มีทั้งโอนอยู่แล้วโอนเข้าไหนโอนเข้า ใครตอนนี้โอนเข้าลุงพลไม่ได้ก็ต้องโอนผ่านยูทูบเบอร์ เอาไปให้ลุงพลหน่อย เอาไปนู่นไปนี่หน่อยใช่ไหม แล้วคนที่เขามาในบริเวณลาน พญานาคก็ต้องมีการ บริจาคอุ้ยโทษ ก็ต้องมีการบริจาค ก็ต้องใส่ตู้ มีตู้รับบริจาคอีกโอ้ยยุ่งยากเข้าไปอีกใครจะเป็นคนรับผิดชอบ ใช่ไหมก็หาว่าอมเงินอีกขนาดเงินวัดยังมีการอมกันเลยนะ นับภาษา <laughs> นับภาษาอะไรมันไม่ใช่ง่ายนะคะมันไม่ใช่ง่ายนะคะไม่ใช่ว่าคุณจะทำแบบนี้ทำเป็นธุรกิจ ทำเป็นแลนด์มาร์คทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวคิดให้ดีก่อนค่ะ จะต้องไปจดทะเบียนล่ะ คิดแล้วยังคะลุงพลขา ไปจดทะเบียนอะไรไปจดทะเบียนพาณิชย์หรอหรือว่าไปจดทะเบียนเป็นอะไรโอเคถ้าสมมุติว่าคุณมีทนายแล้วทนายก็สามารถ ที่จะบอกคุณได้แต่เมื่อก่อนยังไม่มีคุณยังสามารถที่คิดจะสร้างแบบนี้ได้สุดยอด สุดยอดมากจริงๆเลยลุงพล พอเวลาถามอีกอย่างหนึ่งก็บอกว่าผมบ้านๆนะผมไม่ได้เรียนกฎหมายอะไรประมาณนั้น แล้วแกรู้ว่าจะต้องสร้างอ่ะ เข้าใจว่าแรงศรัทธาแกศรัทธา แกเป็น พญานาค สายนะคะสายพญานาคตามความเชื่อนะคะ ใครๆก็เป็นสายพญานาคเหมือนคนที่เกิดวันจันทร์เงี้ย ก็เป็นสายพญานาคนะคะพญานาคสาวสวยอะไรประมาณนั้นมีนะคะ มีค่ะ หน้าบ้านก็ต้องตั้งนะคะ ตั้งโอ่งน้ำเอาปลามาลอย เพราะว่าเป็นเชื้อสายพญานาคนะคะ ความเชื่อส่วนบุคคล นะคะ ใครๆก็ทำได้นะคะ เพื่อเสริมบุญบารมีคนไทยเรา ชอบอยู่แล้วเรื่องนี้นะคะ ถามว่างมงายไหม มันก็เป็นเรื่องงมงายส่วนตัวแล้วก็ชอบเหมือนกัน แต่ไม่ได้หลงไหล เชื่อ แต่ไม่ได้หลงไหลนะคะ ทุกท่าน ฝากเป็นข้อคิดด้วย เข้าใจว่าเป็นความเชื่อส่วนตัว เป็นความเชื่อส่วนบุคคล นี่ไง ที่เขาพยายามเตือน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 ไว้เนาะ มันจะมีหลายๆสื่อเนาะ ทีวีเขาก็จะแบบ เขียนไว้ตลอดเวลาว่าความเชื่อส่วนบุคคลอะไรประมาณนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขหวยรวยใบ อะไรอีกนะคะ แล้วเงิน CMC ก็จะมาอีกทีนี้ พอเวลาเป็นแบบนั้น มันก็ต้องมีการ CMC ขอบนบานศาลเก้า มี CMC เข้ามาอีก CMC ก็ต้องจ่ายเงินอีก เงินบริจาคอีก เอาเลยทีนี้ เป็นเรื่องเข้ามาใหญ่นะคะ ยังจะมีปัญหาตลอดค่ะ ปัญหาจะไม่สิ้นสุดตรงนี้ เพราะความโลภ ทำไมถึงความโลภ หนึ่งละ เพราะว่า เงินโอนมาจาก FC แต่ FC เขาก็แค่บริจาค เพราะเขาสงสาร เขารัก ถามว่ารัก ไม่ได้รู้จักกันหรอก FC บางคนก็ไม่ได้รู้จักกันแต่โอนให้ เพราะว่าสงสาร ลุงพลโดนกลั่นแกล้ง ลุงพลโดนคนมีความรู้บ้างกลั่นแกล้ง ลุงพล อะไรสารพัดนะ ที่เขาจะพูดกัน เราก็ฟังไป ทุกคนนะสามารถที่จะทำบุญแล้วก็ ร่วมโอนบริจาคให้กับแต่ส่วนมากแล้วก็บริจาค ทำบุญวัดเนาะ หรือไม่ก็บวช ทำในตรงศาสนาพุทธไม่ได้ว่า ไปให้คนนี้คนนู้นนะคะ จะไม่ค่อยมีจะไม่ค่อยโอนค่ะจะไม่ค่อยโอนนะคะเราก็ทำงานเหนื่อยแหละทุกคนคนที่โอนเหมือนกันแหละก็ทำงานเหนื่อยแหละแต่ทำไมถึงทำ แต่ทำไมเหมือนทำบุญบางทีก็ทำบุญเอาหน้าก็มีนะคะทำบุญเอาหน้าก็มีเนาะ โอนหรือว่าบริจาคเอาหน้าก็มีนะคะมันก็มีหลายๆอย่างอันนี้เราไม่ว่ากันไม่ว่ากันค่ะทุกคนทำได้ เงิน 1,000 บาทคิดดูนะ 1,000 บาท ถ้าสมมุติว่า100 คน ก็แสนใช่ไหมคะ คิดง่ายๆ คนละบาทแล้วกัน คนละบาท100 คนก็100 บาทเอาง่ายๆ แค่นี้แหละ มันก็เหมือนหากินทางออนไลน์ไหม เขาเรียกขอทานนะ ขอทางออนไลน์ ประมาณนั้นนะคะเราไม่ว่าใครเราไม่ว่าใครแต่ว่า เงินโอนมันเป็นเงินบริสุทธิ์แต่คนรับเขาไม่รู้จักหรอกค่ะเขาไม่รู้จักคุณค่าเขาไม่รู้จักคุณค่าเพราะเขาไม่ได้เหนื่อยไงคะ เขาไม่ได้เหนื่อยคุณโอนไปเหอะ10 ล้านเขาก็รับ ถามว่าเขารู้จักชื่อคุณไหมรู้จัก รู้จัก แป๊บๆเดี๋ยวเขาไปทำอย่างอื่นที่มากไปกว่านั้น เขาเอาไปใช้จ่ายอย่างอื่น นะคะ ก็เหมือนอย่างที่นะ เขาเรียกอะไรนะ ป้าคนหนึ่ง แกก็ตำส้มตำอยู่ในร้านค้าตรงนั้นเลยเนาะแกมาบอกว่าอุ้ยส้มตำ ไม่ตำแล้วเดี๋ยวนี้ครกละ20 บาทเอง แกเป็นยูทูบเบอร์แล้วไงคะแต่ยังไม่ได้ดังขนาดนั้นมากมายหรอก แล้วแกก็บอกว่าจะมานั่งไลฟ์สด ให้คนโง่ๆถาม ว่าทำไม ไม่ตำส้มตำแล้วหรออะไรแบบอย่างนี้เพราะว่า FC โอนเงินซื้อของให้แกโอนซื้อกระเป๋าให้แกโอนซื้อเสื้อผ้าให้แกหมดแล้วนะไงคะ เท่านั้นแกก็คิดว่าแกได้พอแล้ว นะคะ แกได้เครื่องนุ่งห่มแกได้โซฟาอยู่ที่บ้านแก แกก็เลยไม่ทำการทำงานเหรอเข้าใจว่าคุณเป็นยูทูบเบอร์ แต่มาบอกว่า จะไลฟ์สด ให้คนโง่ๆ ถามว่าไม่ตำส้มตำแล้วเหรอครกละ20 บาท โอ้โห แล้วสมัยก่อนครกละ20 บาทนี้ก็คือแพงแล้วค่ะบ้านนอกน่ะ แต่พอตัวเอง FC ส่งเงินไป ให้ของบริจาคของเยอะแยะแบบนี้เขาสงสารเอ็นดูแล้วมาพูดว่าให้คนโง่ๆถามพนะ ว่าไปพี่น้อง นะคะ พูดไปมียาวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่ติดตาม <laughs> แล้วก็ เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ทำทุกวันให้ดีที่สุด เรียนรู้เปิดสมอง คิด ก่อนที่จะทำนะคะ ขอบคุณมีความสุขค่ะ